ทุกคนรู้ไหมครับว่าทัวร์นาเมนต์ฟุตบอล Asian Cup ที่กำลังจะเกิดขึ้นเนี่ยนะครับเรามี นักเตะนะครับค่าเฉลี่ยของทีมเนี่ยที่มีน้ำหนักน้อยที่สุดในทัวร์นาเมนต์นะครับรวมไปถึงเรามีผู้เล่นที่มีอายุมากที่สุดในทัวร์นาเมนต์ด้วยนะครับแล้วก็ในคลิปนี้นะครับผมได้รวบรวมเอาเรื่องราวเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะครับเกี่ยวกับเรื่องของฟุตบอล Asian Cup นะฮะมาฝากเพื่อนๆด้วยนะครับเพื่อเป็นการเพิ่มอรรถรสก่อนที่ทัวร์นาเมนต์นี้จะเริ่มขึ้นนะครับเน้นย้ำอีกสักนิดนึงนะครับฝากเพื่อนๆกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจพวกเราได้ก้าวต่อไปนะครับแล้วก็เพื่อนๆคิดเห็นยังไงนะครับคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผมจะเข้าไปอ่านแล้วก็เข้าไปกดหัวใจให้เช่นเคยนะครับ กราบสวัสดีแฟนบอลไทยทุกๆท่านด้วยนะครับนี่ มีเอฟเฟกต์ด้วยนะวันนี้ นะฮะ ฟุตบอล Asian Cup ที่ประเทศกาตาร์ครับกำลังจะเริ่มขึ้นแล้วนะครับวันนี้อย่างที่บอกนะครับในช่วงต้นคลิปผมก็ต้องบอกว่ารวบรวมข้อมูลนะฮะเป็นข้อมูลที่น่าสนใจมาฝากเพื่อนๆนะครับเผื่อที่จะแบบ ลุ้นได้สนุกมากขึ้นนะฮะ นะครับไปเริ่มกันที่เรื่องแรกเลยนะครับทุกคนรู้ไหมครับว่าฟุตบอล Asian Cup เนี่ย จัดขึ้นมาครั้งแรกเมื่อไหร่อ่า นะครับจัดขึ้นมาครั้งแรกนะครับปีสองสี่เก้าเก้านะครับก็ถ้าจำไม่ผิดเนี่ยน่าจะมาพร้อมกับแดงใบเล่นะครับแล้วก็ปุ๊ระเบิดขวดนะครับ ไม่ใช่ สองสี่เก้าเก้าอันธพาลครองเมืองเลยทีเดียวนะครับ นะครับแหม ก็เป็นปีคศนะครับหนึ่งเก้าห้าหกนะครับเออนะครับซึ่งเกาหลีใต้นะครับต้องบอกว่าเป็นประเทศแรกนะครับที่ครองแชมป์รายการนี้นะครับนะฮะหลังจากนั้นเนี่ยก็มีการแข่งขันมาเรื่อยๆนะครับนะฮะ Asian Cup เนี่ยนะครับสี่ปีแข่งครั้งหนึ่งนะครับก็เหมือนกับบอลโลกนะครับสี่ปีแข่งครั้งนะครับซึ่งทีมที่ ครองแชมป์มากที่สุดนะครับในรายการนี้เนี่ยคือญี่ปุ่นนะครับเอาแชมป์ไปสี่ครั้ง นะครับที่รองลงมานะครับมีอิหร่านและก็ซาอุดิอาระเบียนะครับครองแชมป์ไปสามครั้งเท่ากันส่วนปี สองพันสิบเก้า ที่ผ่านมานะครับจัดการแข่งขันที่สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์นะครับก็เป็นกาตาร์ครับครองแชมป์ไปนะครับโดยที่พวกเขาเอาชนะญี่ปุ่นไปสามประตูต่อหนึ่ง นะครับก็ต้องบอกว่าแชมป์เก่าอย่างกาตาร์นะครับกลับมาเป็นเจ้าภาพในครั้งนี้นะครับและก็ประเทศไทยของเรานะครับได้เป็นเจ้าภาพในรายการฟุตบอล Asian Cup เนี่ยสองครั้งนะครับล่าสุดปี สองพันเจ็ด นะครับเป็นเจ้าภาพร่วมนะฮะกับมาเลอินโดเวียดนามนะฮะแล้วก็ไทยเรานะครับซึ่งผลงานที่ดีที่สุดของทีมชาติไทยครับต้องย้อนไปปี หนึ่งเก้าเจ็ดสอง เลยนะครับทีมชาติไทยเราเป็นเจ้าภาพด้วยนะครั้งนั้นแล้วก็จบอันดับสามนะแต่ตอนนั้นเนี่ยแข่งแค่หกทีม และครั้งล่าสุดนะครับครั้งล่าสุดปี สองพันสิบเก้า นะครับผลงานล่าสุดสดๆร้อนๆเลยนะครับ แข่งที่ ยู เอ อี เนี่ยเราเข้าสู่รอบ สิบหก ทีมสุดท้ายได้นะครับเออนะครับแล้วก็ ไปเข้ารอบน็อกเอาท์เนี่ยไปแพ้จีนมา สองหนึ่ง นะฮะอุตส่าห์ยิงนำก่อนนะครับครึ่งแรกนะครับครึ่งหลังนี่โดนจีนยิงสองลูกรวดเลยนะครับก็โดนจีนเขี่ยตกรอบไปนะครับในครั้งล่าสุดนะครับซึ่งเอาจริงๆก่อนหน้านี้นะครับ ตกรอบแบ่งกลุ่มซะส่วนใหญ่เนาะแล้วก็มีไม่ผ่านรอบ qualify บ้างนะครับแต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยก็จะตกรอบแบ่งกลุ่มนะครับ รายการนี้นะครับมีเงินรางวัลสูงถึงห้าร้อยสิบสามล้านบาทนะครับแชมป์รายการนี้เนี่ยรับไปหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามล้านบาทโอ้โห นะฮะและก็ทีมที่เข้าร่วมการแข่งขันในครั้งนี้ทั้ง ยี่สิบสี่ ทีมนะครับจะได้รับเงินประมาณ เจ็ด ล้านบาทนะครับโดยประมาณนะ นะฮะ ครั้งนี้นะครับทีมชาติไทยของเรานะฮะอยู่กลุ่ม F นะครับร่วมสายกับซาอุดิอาระเบียโอมานและก็คีร์กิสถาน นะครับถ้าเรียงจากอันดับ FIFA Ranking แล้วเนี่ยนะครับซาอุดิอาระเบียครับน่าจะเป็นเต็งของกลุ่มนี้นะฮะน่าจะเป็นเต็งแชมป์กลุ่มนี้นะครับอยู่อันดับ ห้าสิบหก ของโลกนะครับโอมานตามมาอยู่อันดับที่ เจ็ดสิบสี่ ครับส่วนคีร์กิสถานอยู่อันดับที่ เก้าสิบแปดนะครับส่วนทีมชาติไทยของเราอันดับ หนึ่งร้อยสิบสาม นะฮะ นะ สุดยอดนะครับ อย่าเผลอเขาเรียกว่าอะไรดีอ่ะ อย่าเผลอเข้าใจผิดนะครับว่าตัวเลขเยอะจะดีนะครับ นะฮะถ้าดูแบบนี้เนี่ยเราก็อาจจะจะจะมองว่าเราเป็นรองเนาะทั้งสามทีมที่อยู่ในกลุ่มเดียวกันเนี่ยนะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยอันดับ FIFA Ranking เนี่ยมันก็ คือมันก็ไม่ได้การันตีเสมอไปนะว่าทีมที่มีอันดับ FIFA Ranking ตัวเลขเยอะๆเนี่ยจะไม่สามารถที่จะไปชนะอันดับ FIFA Ranking ที่ต่ำกว่าได้นะครับอ่า มีโอกาสครับมีโอกาสนะครับไปดูผลงานคู่แข่งของเราทั้งสามทีมดีกว่านะฮะไปเริ่มที่ซาอุดิอาระเบียครับผลงานฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกสองนัดล่าสุดนะครับชนะจอร์แดนไป สองศูนย์ นะครับแล้วก็ชนะปากีสถานไป สี่ศูนย์ นะครับเกมอุ่นเครื่องสามนัดล่าสุดของซาอุดิอาระเบียครับชนะสองเสมอหนึ่งนะครับโอ้ ถือว่าฟอร์มดีใช้ได้เลยนะครับซาอุนะนะครับแล้วก็สถิติที่พบกับทีมชาติไทยเราสามครั้งล่าสุดนะครับเป็นทางฝั่งของซาอุดิอาระเบียนะครับเป็นฝ่ายเก็บชัยชนะไปถึงสามครั้งรวดเลยนะฮะ คือเอาจริงๆนะใครที่ได้ดูใครที่เคยดูนะทีมชาติไทยเจอกับซาอุดิอาระเบียเนี่ยผมว่ามันก็เป็นเกมที่สนุกแล้วเรารู้สึกว่าเราก็สู้ได้นะแต่ว่ามันเหมือนมันมีอะไรบางอย่างที่เหมือนแบบ อืมมันมองไม่เห็นน่ะ มันเหมือนมันมีอะไรบางอย่างที่มองไม่เห็นนะนะครับทำให้แบบเออสุดท้ายเราก็แพ้ไป นะครับสุดท้ายก็แพ้ไปนะครับเหมือนมันเหมือนงูเหลือมก็เชือกกล้วยไงไม่รู้ นะครับกับซาอุดิอาระเบียนะครับอ่ะก็ละไว้ในฐานที่เข้าใจนะครับส่วนอีกทีมหนึ่งนะฮะโอมานนะครับนี่ ฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกสองนัดที่ผ่านมานะครับพวกเขาเอาชนะไทเปไป สามศูนย์ นะครับแล้วก็แพ้คีร์กิสถานไป หนึ่งศูนย์ นะครับอุ่นเครื่องโอ้ย เจอคีร์กิสเหมือนกันด้วยนะครับว่าแสดงว่าดวงสมพงษ์นะเนี่ยโอมานกับคีร์กิสนะครับเจอกันในฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกด้วยนะครับแล้วก็มาเจอกันในฟุตบอล Asian Cup ครั้งนี้ด้วยนะถือว่าดวงสมพงษ์กันเนี่ย นะฮะแล้วก็เขามีเกมอุ่นเครื่องสองนัดนะครับชนะ ยู เอ อี หนึ่งศูนย์ แล้วก็ชนะจีน สองศูนย์ อุ้ยฟอร์มดีเนี่ย อุ่นเครื่องดีนะเนี่ย นะครับสถิติสี่ครั้งล่าสุดนะครับที่เจอกับทีมชาติไทยนะครับพวกเขาชนะไปสองแพ้หนึ่งและก็เสมอหนึ่งนะครับนะ ส่วนทางฝั่งของคีร์กิสถานครับฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกสองนัดล่าสุดนะครับพวกเขาชนะโอมาน หนึ่งศูนย์ นะครับ แล้วก็แพ้มาเลเซียสี่ประตูต่อสามนะครับอ่า อุ่นเครื่องสี่นัดล่าสุดนะครับชนะหนึ่งแพ้สองเสมอหนึ่งนะครับนี่ นะครับในประวัติศาสตร์นะครับพวกเขาเจอทีมชาติไทยแค่หนึ่งครั้งเท่านั้นเองนะครับแล้วก็เป็นทีมชาติไทยเราที่เอาชนะไปได้สามประตูต่อหนึ่งนะ แหมเป็นไง เออ เห็นไหมถึงถึงแม้ว่าอันดับ FIFA Ranking จะดีกว่าเรานะแต่ว่า เวลาเจอกันเนี่ยผม ถ้าดูโดยรวมเนี่ยผมว่า ใช้ได้นะเราเราน่าจะผ่านได้นะครับสำหรับคีร์กิสถานนะเกมแรกของทีมชาติไทยเราจะเจอกับคีร์กิสถานนะครับเวลาสามทุ่มครึ่งนะครับวันที่สิบหกนะซึ่งผมมองว่าเกมนี้มันเป็นเกมที่สำคัญมากๆเลยนะครับเพราะว่าถ้าดูจากสามทีมเนี่ยนะครับ แค่ดูจากอันดับ FIFA Ranking เนี่ยก็น่าจะรู้แล้วล่ะว่าคีร์กิสถานเป็นทีมที่ ดูแล้วเราน่าจะมีภาษีที่ดีกว่านะฮะแต่ว่าอันดับ FIFA Ranking เนี่ย ก็เขาเขาดีกว่าเราอะนะแต่ว่าเราก็เคยเจอกับเขาแล้วเราชนะ สามหนึ่งไงนะครับแล้วเขาก็ไปแพ้มาเลด้วยนะครับเออไปแพ้มาเลด้วยนะครับฉะนั้นเนี่ยผมมองว่าการที่เราสามารถที่ชนะคีร์กิสถานได้ในเกมแรกเนี่ยน่าจะเป็นใบเบิกทางที่ดีที่เราจะสามารถที่จะเข้าไปสู่รอบน็อกเอาท์ได้นะครับนัดแรกอย่าให้พลาดนะครับสามแต้มเท่านั้นนะครับนัดที่สองนะครับเจอโอมานผมว่าเสมอ เสมอก็ได้นะครับไม่เป็นไรนะครับเสมอได้ นะครับเก็บอีกหนึ่งคะแนนเป็นสี่คะแนนนะครับนัดสุดท้ายแพ้ซาอุก็ไม่เป็นไรแต่ว่าอย่าแพ้เยอะ อย่าแพ้เยอะนะครับถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยผมมองว่า เราสามารถที่เข้ารอบได้โดยที่ไม่ต้องลุ้นอะไรมากมายนะครับแต่ถ้ากลับกันนะฮะนัดแรกเกิดไม่ชนะคีร์กิสถานขึ้นมานี่งานหยาบเลยนะฮะ นะครับโอกาสเข้ารอบนี่หยาบเลยนะฮะอ่ะมาดูกฎในการเข้ารอบนิดนึงนะครับการแข่งขันในครั้งนี้นะครับอย่างที่บอกคือมี ยี่สิบสี่ ทีมนะครับถูกเลื่อนมาตั้งแต่ปี สองพัน อ่าถูกเลื่อนมาปีที่แล้วนะครับมาจัดปีนี้ สองพันยี่สิบสี่ นะครับโดยทั้งหมดแบ่งออกเป็น หก กลุ่มนะครับกลุ่ม A B C D E F นะครับเนี่ยแล้วก็เอาอันดับ หนึ่ง อันดับ สอง ของแต่ละกลุ่มผ่านเข้าสู่รอบต่อไปนะครับแล้วก็อันดับ สาม ที่ดีที่สุดอีก สี่ ทีมนะครับผ่านเข้าสู่รอบ สิบหก ทีมสุดท้ายนะครับกฎการแข่งขันในรอบแบ่งกลุ่มนะฮะต้องบอกว่า ถ้าทีมที่มีคะแนนเท่ากันนะครับถ้าจะต้องหาทีมที่จะผ่านเข้าสู่รอบน็อกเอาท์เนี่ยนะครับสิ่งแรกที่ดูเลยนะครับคือดูผลต่างประตูได้เสีย หากผลต่างประตูได้เสียเท่ากันนะครับเราจะไปดูที่จำนวนประตูที่ยิงได้นะครับถ้าประตูที่ยิงได้เท่ากันอีกทำยังไงนะครับไปดูที่กฎแฟร์เพลย์ครับใบเหลืองใบแดงนะครับแต่ถ้ายังเท่ากันอีกนะครับทำไงนะครับให้คณะกรรมการจับฉลากเลยครับนะฮะให้คณะกรรมการจับฉลากเลยว่าใครจะเป็นผู้โชคดีนะครับนะประมาณนี้สำหรับกฎนะฮะแล้วก็มันก็มีเรื่องที่น่าสนใจนะครับเรื่องของสถิติต่างๆเนาะที่มันไปเกี่ยวหนองดองยุ่งนะครับกับทีมชาติไทยของเรานะครับเป็นเรื่องของสถิติอายุนะครับของผู้เล่นในรายการนี้เนี่ยที่อายุน้อยที่สุดนะครับเป็นผู้เล่นของคีร์กิสถานนะครับเป็นทางด้านแมกนัสอัลมัสเบคอฟนะครับอายุ สิบแปด ปีกับอีก สองร้อยสาม วันนะครับนี่คือผู้เล่นที่อายุน้อยที่สุดในทัวร์นาเมนต์นี้นะครับส่วนผู้เล่นที่อายุเยอะที่สุดในทัวร์นาเมนต์นี้นะครับก็คือศิวรักษ์เทศสูงเนินนะครับผู้รักษาประตูมากประสบการณ์ทีมชาติไทยของเรานั่นเองนะครับอายุ สามสิบเก้า ปีกับอีก สองร้อยหกสิบเจ็ด วันนะครับแล้วก็มีอีกสถิติหนึ่งที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับสำหรับทีมชาติไทยของเรานะครับคือนะฮะทีมชาติไทยเรานะครับเป็นทีมที่มีค่าเฉลี่ยนะครับน้ำหนักตัวน้อยที่สุดนะครับใน ยี่สิบสี่ ทีมในรอบสุดท้ายนี้เฉลี่ยอยู่ที่ หกสิบเก้าจุดหกสอง กิโลกรัมเท่านั้นเองครับสุดยอดมากนะครับก็ตัวเล็กนะครับน้ำหนักเบานะครับเนี่ยจะได้พลิ้วๆจะได้พลิ้วๆนะฮะเล็กแต่พลิ้วก็ว่ากันไปนะครับก็ประมาณนี้นะครับข้อมูลที่เอามาฝากเพื่อนๆนะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยเนาะนะครับจะได้มีข้อมูลนะฮะเวลาที่แบบดูไปด้วยจะได้มีข้อมูลไปด้วยเอ๊ะว่าเขาคิดยังไงนู่นนี่นั่นนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับข้อมูลนะครับแล้วก็อย่าลืมนะฮะทีมชาติไทยเรามีโปรแกรมประเดิมสนามนะครับเจอกับคีร์กิสถานนะครับวันที่สิบหกนะครับซึ่งการถ่ายทอดสดนะครับก็เห็นมีแพรมๆมาแล้วนะครับรอการเปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้วกันนะฮะน่าจะเป็น พี พี ที วี นะครับก็จะได้ถ่ายทอดสดสามนัดของทีมชาติไทยบวกกับนัดชิงชนะเลิศอีกหนึ่งนัดเดี๋ยวรอเขาประกาศอย่างเป็นทางการแล้วกันเนาะนะครับก็ยินดีกับแฟนบอลไทยด้วยนะครับแหมนึกว่าจะได้ดูช่องทางธรรมชาติซะละ นะครับอ่ะประมาณนี้แล้วกันนะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมครับฝากกดไลค์กด subscribe กดไลค์กดแชร์เช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ